ครับผมก็ นายธวัชชัยทองทิพย์นะครับ ก็เป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วยนะครับแล้วก็เป็นนายกเทศมนตรีตำบลคำบงด้วยครับ
พื้นที่ตรงนี้ประมาณสักกี่ไร่ฮะนายก
อันนี้ตอนนี้ก็ประมาณหกสิบกว่าไร่ครับ
หกสิบกว่าไร่แบ่งเป็นอ้อยปลูกใหม่เท่าไหร่อ้อยตอเท่าไหร่ครับ
อ้อยปลูกใหม่ก็ประมาณสามสิบไร่ครับต่อก็ประมาณสามสิบกว่าไร่
ทุกแปลงนี้เราไม่ได้ฉีดยา
ไม่ฉีดครับ
ใช้เครื่องมือ
ก็ใช้เครื่องมือโดยเฉพาะใช้ก็เดี๋ยวนี้ก็ใช้รถเล็กนี่แหละครับเป็นตัวช่วยกำจัดหญ้าในแปลงอ้อยครับ
ครับครับ ไม่ทราบว่าปีที่แล้วเนี่ย นายกส่งอ้อยได้ทั้งหมดประมาณสักกี่ตันครับ
ส่งอ้อยปีที่แล้วเฉพาะของเรานะครับที่ปลูกเอง
ครับ ครับ
ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ตันครับ
โอ้เยอะนะฮะในจำนวน
ครับ
สองพันห้าร้อย ตันน่ะเป็นอ้อยสดเท่าไหร่ครับอ้อยไฟเท่าไหร่ฮะ
อ้อยสดนี้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตันครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นอ้อยไฟไหม้ครับ
แล้วปีก่อนล่ะครับอ้อยสดถ้าถ้าเทียบกับปีก่อน อ้อยสดของเราเพิ่มขึ้นไหมหรือลดลงฮะเปอร์เซ็นต์
อ้อยสดเราเราเพิ่มขึ้นครับ เพราะเพราะเรามีมีรถตัดด้วยครับ
อ๋อครับอย่างนี้ก็แสดงว่าแนวโน้มในอนาคต เราก็จะตัดอ้อยสดเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วรางวัลที่ได้จากโรงงานไปนะมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
หมายถึงรถ
ลดนะครับ
รถยี่สิบสี่แรงนะครับที่ที่ได้รับจากโรงงานก็ก็ถือว่าเป็นเป็นขวัญกำลังใจที่ที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับให้กับเกษตรกรผู้ตั้งใจที่จะทำอ้อยสด
ครับ
นะครับแล้วก็มีประโยชน์กับชาวไร่อ้อยนะครับโดยเฉพาะในห่วงที่อ้อยที่โตขึ้นและสูงนะครับไม่สามารถใช้ใช้รถเข้าปกติเข้าไปได้นะครับก็ถ้าใช้รถเล็กนี้ก็จะสามารถทั้งพรวนใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็กำจัดหญ้า ในในร่องอ้อยได้เป็นอย่างดีครับ
ดังนั้นแสดงว่าวิธีการหรือโปรโมทของโรงงานที่จะชักชวนให้หรือที่ชักชวนให้ชาวไร่ตัดอ้อยสดน่ะโรงงานมาถูกทางแล้วใช่ไหมครับ
คิดว่าถูกครับ
แล้วปีต่อๆไปน่ะ อยากจะได้อะไรไหมครับ
ถ้าโรงงานมีอะไรที่เป็นสิ่งที่จะกระตุ้นนะครับกระตุ้นหรือว่าตั้งใจอยากให้ให้ชาวไร่อ้อยทำอ้อยสดนะอย่างเช่นถ้ารางวัลอย่างรถนี้ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วนะครับเพราะว่าสามารถที่จะช่วยนะครับหลายๆอย่างอย่างเช่นรถเล็กนี่ก็สามารถที่จะไป เอาไปใส่เครื่องตีใบ
อ๋อ
เครื่องตีใบแล้วก็ให้ถ้าใครที่ไม่มีรถตัดก็สามารถตัดอ้อยสดได้ด้วย
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็ได้ประโยชน์หลายทาง
สำหรับหีบที่จะถึงนี้นายกมีวางแผนการตัดอ้อยยังไงบ้างครับ
ก็หีบหีบที่จะถึงนี้ถ้าอ้อยที่เป็นอ้อยตุลาของเราทั้งหมดนะที่สามารถใช้รถตัดได้เนี่ยก็ก็คงจะเป็นอ้อยสดนะครับแล้วก็ของผมนี่ก็มีเครื่องตัดด้วยก็จะเอาไปช่วยนะครับชาวไร่อ้อยรายย่อยก็จะไปบริการช่วย
ครับ
อีกแรงหนึ่งในการที่ที่จะทำอ้อยสดนะครับเพื่อลดการเผาไหม้นะครับหรือว่าการการจุดอ้อยเนี่ยลดลงนะครับ
ครับครับงั้นแสดงว่าปีนี้เนี่ยเอ่อนายกวางแผนไว้ที่จะตัดอ้อยสดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าฟังทางแบบนี้
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าแปลงไหนที่สามารถที่จะตัดได้ครับ
อ่า เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐที่จะออกมาให้ปีนี้ใช่ไหมฮะอ่าท้ายสุดเนี่ย
ครับ
นายกอยากจะฝากอะไรถึงชาวไร่ไหมครับ
ก็ฝากถึงชาวไร่อ้อยที่ที่คนที่มีความตั้งใจโดยเฉพาะเกษตรกรที่ที่อยู่ใกล้ๆโรงงานเนี่ย นะครับถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะชักชวนให้คนที่ที่มีพื้นพอมีพื้นที่นะครับมาหันมาปลูกอ้อยแล้วก็ส่งอ้อยเข้าโรงงานนะครับแล้วก็หาวิธีลดต้นทุนช่วยกัน
ครับ ครับ
นะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดกำไรตรงนี้แล้วผมคิดว่าอาชีพชาวไร่อ้อยเป็นอาชีพที่ที่สามารถเป็นอาชีพที่ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งได้ในอนาคตนะครับแต่เราต้องหาวิธีหาเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็หาสิ่งที่มันจะประหยัดลงนะครับเพื่อให้เรามีกำไรต่อตันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าชาวไร่อ้อยเราไปได้ครับและสามารถที่ที่จะเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้ครับ
ครับ ครับ ครับอ่าขอบคุณนายกมากครับอ่า